สิบเอ็ด พฤติกรรมเสี่ยงพี่มะมาเยือน มีพฤติกรรมอะไรบ้างครับ อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นกดหัวใจช่วยกันแชร์ออกไปกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้เจอกันใหม่นะครับ ใครอยากลดน้ำหนักพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงไว้ในคอมเมนต์นะครับ อาจารย์จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับนะครับพฤติกรรมแรกนะครับ คือคนที่ชอบสูบบุหรี่นะครับ สองครับคือคนที่ชอบดื่มสุรา สามครับ คนที่ นอนหลับไม่ค่อยจะเพียงพอนะครับ สี่ครับ คนที่มีน้ำหนักตัวเกิน ห้าครับ คนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย หกครับ คนที่ไม่กินผักผลไม้ เจ็ดครับ คนที่ ต้อง กินยาปฏิชีวนะเป็นประจำครับ แปดครับ คนที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่บกพร่องนะครับ เก้าครับ ติดเชื้อ ติดแบคทีเรีย ติดไวรัส และก็มีพยาธินะครับ สิบครับ คนที่ฉายรังสีเป็นประจำนะครับ และ สิบเอ็ด ครับ คนที่เครียดเป็นประจำครับ พยายามหลีกเลี่ยงพฤติกรรม สิบเอ็ด อย่างนี้นะครับ ก็จะลดความเสี่ยงของปีมะมาเยือนนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์แชร์ออกไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ